สวัสดีครับวันนี้นะผมมีเค้กนะครับที่ เซอร์ไพรส์มากๆวันนี้มา อ่าน้องนนท์ทาจินะครับ
ครับผม ครับ
อันนี้หมาว่าวที่ผม จัดไปสองลาวผมแถมไปหนึ่ง
อ่า วาวควายกับน้ำยุ่งครับ
<laughs> บอกกันน้องยงเดี๋ยวเราเราชมในในในอ่าในจอมีนนท์
ครับผม
นนท์ทาจิอ่า นู่นครับ เดี๋ยว เอ๊ะเรียกว่าน้องนนท์ นี่ตะลุมแรงดูเดือดวันนี้เลยครับ อ๋อ นี่ทีนี้ตาอยู่ที่วันนะปลุกตังมาได้เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเล่นนกยุงลาได้เลยไปเล่นนกยุงลาครับ นกยุงอยู่นกยุงเกี้ยว หืม น้องนนท์เออน้องนนท์ซื้อน้องนนท์ซื้อ อ่าพี่นนท์พี่นนท์ตื่นแล้ว
ระวังบาดมือนะ
เอออย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะ
เนี่ยมันมือใช่ไหมมันมือ ที่มาก็มามันมือ
ไปนะ
แน่นเปี้ยแน่นเปี้ย
เล่นเปรี้ย
โคตรหนักอ่ะ
ทุกใจทุกใจ
กี่ลองไหม
อ่ะไป
อ่าน้องยุ่งนะครับข้อน้องนนท์ขึ้นไปเด้งต่อนะครับ ก็เชือกก็เชือก น้องนนท์มันตีเรียบร้อย ฟักน้องนนท์เอาไปต่อยอดเพื่อทำให้น้องๆเห็นหมดเลย
ได้ครับเดี๋ยวจะได้รีวิวให้
เออ
รอเดี๋ยว รอชมในช่องครับผมเดี๋ยวจะลองเอาขึ้นดู
เออ เออ
เดี๋ยวให้แม่เกอร์ส่ง
<laughs>
โอเคครับผม
โอเคอ่ะฟักยุงมา